Macron ต้องปฏิเสธข่าวใหญ่ คืออย่างนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยภรรยา Macron ซึ่งอยู่ในข่าวตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าเธอโดนกล่าวหา โดยนัก conspiracy theory ว่าเธอเนี่ยเคยเป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะแล้วก็แปลงเพศมาแล้วก็มาจีบ Macron โดยที่ Macron โดนหลอกตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือในโรงเรียน แล้วบริจิตเนี่ยเขาเป็นครูแล้วก็อาจจะสอนเพื่อนของ Macron คือเขาเป็นครูในโรงเรียนเดียวกับ Macron แต่ว่าถ้าไปบอกว่าเขาเป็นครูซึ่งสอน Macron โดยตรง แล้วเป็นครูจีบเด็ก เดี๋ยวจะหาว่าผมรับไม่ได้กับคู่รักคู่นี้อีกจริง ๆ แล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำไปเหตุการณ์แบบนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีคำอธิบายไงว่าโอ้แค่บังเอิญอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแต่issue เนี้ยมัน peak มาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีนักข่าวซึ่งชื่อว่า Xavier Bouzard ซึ่งเขาถูกมองว่าเขาสร้างทฤษฎีสมคบคิดนี้ขึ้นมา เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับบริจิตว่าบริจิตเนี่ยเคยเป็นผู้ชายแล้วก็แปลงเพศมาแล้วเสร็จแล้วก็มาเจอ Macron ตอนนั้นพอดีแล้ว Macron ก็ไม่รู้ ซึ่ง Macron ก็เลยแบบหลงรักในที่สุดก็คบหาสมาคมกันจนผู้หญิงซึ่งมากด้วยประสบการณ์คนเนี้ยนะฮะตามเพศสภาพใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยก็เป็นแบบมันสมองเบื้องหลังขับเคลื่อนให้ Macron เนี่ยมีความทะเยอทะยานทางการเมืองที่จะขึ้นมาเป็นวันหนึ่งประมุขแห่งรัฐของประเทศฝรั่งเศส นะครับคนนี้ Xavier Bouzard ก็ให้สัมภาษณ์ Candace Owens ซึ่งเป็น conspiracy theorist อีกคนหนึ่งในสหรัฐที่ดังมาก ประเด็นคืออย่างนี้ ทั้งหมดนั้นก็นำมาสู่สิ่งที่มีการกระจายกันเยอะในโซเชียลมีเดียว่าตกลงแล้วเนี่ยบริจิตเนี่ยเคยเป็นผู้ชาย ผมก็เคยฟังทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าผมสรุปว่าผมเองผมก็ไม่แน่ใจ พอไม่แน่ใจผมก็เลยคิดว่าก็เลยให้บริจิตได้รับสิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า benefit of the doubt benefit of the doubt ก็คือว่าถ้าผมยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าไอ้ทฤษฎีสมคบคิดนี้มันจริงไม่จริงอ่ะผมก็จะเชื่อบริจิตไปก่อนว่าบริจิตเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่กำเนิด โดยที่เขาไม่ได้สวมเอาชื่อของแบบน้องเขามาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค แต่ว่าประเด็นคือว่าทั้งหมดนั้นนะมันเริ่มซาซาไปพอสมควรแล้วไอ้ทฤษฎีเนี้ยเพราะว่าทางการชอมซลีเซเขาก็ปฏิเสธมาโดยตลอด แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อคืนนี้มันมีคลิปหลุด ซึ่งเป็นภาพซึ่งค่อนข้างชัดเจนว่าบริจิต Macron เนี่ยดันอิมมานูเอลที่คางนะฮะเกือบจะชกอ่ะเกือบจะตบหน้า กองเชียร์ Macron ทั่วโลกรวมทั้งตัวผม เพราะว่า Macron เนี่ยเป็นผู้ชายตัวเล็กๆ มีหุ่นที่บาง ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า scrawny little kid Macron เป็นผู้ชายซึ่งน่าเห็นใจ เพราะว่าเขามีปม คือผมอ่ะเห็นใจ Macron ถึงแม้ว่าผมเป็นคนซึ่งไม่ใช่เป็นคนตัวเล็ก แต่ว่าผมเป็นคนซึ่งไม่ชอบกลั่นแกล้งบูลลี่คนอื่นอะไรเงี้ย แต่ Macron เนี่ยเป็นคนซึ่งตัวเล็กตัวบางๆ แล้วก็ผอมๆ แล้วก็เหมือนกับว่าเติบโตขึ้นมาในโลกที่ต้องพิสูจน์ว่าตนเองเป็นชายร่างใหญ่ แข็งแกร่งบึกบึนอะไรเงี้ย ถ้าสังเกตดูอย่างเช่น ตอนที่ Macron เข้าเยี่ยมคำนับประธานาธิบดีปูตินก็จะโดนสื่อล้อเลียนว่าโอ้มาพร้อมโดนปูตินบูลลี่อะไรเงี้ยนะฮะ Macron ก็จะโดนการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะนี้ในประเทศฝรั่งเศสด้วยว่าโอ้ไม่ค่อยแมนต้องพยายามพิสูจน์ความเป็นแมน ตอนที่ให้คิเลียน เอ็มบัปเป้นักฟุตบอลชื่อดังของ Paris Saint-Germain ในสมัยนั้นเนี่ยเข้ามาเยี่ยมคำนับในที่ทำเนียบเนี่ยคนก็กล่าวหาเลยว่าโอ้มาครองคุณแอบชอบคิเลียนใช่ไหมคุณไม่ค่อยดูเหมือนเป็นลูกผู้ชายเลยอะไรเงี้ยแอบชอบผู้ชายใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่ง มาครองเขาก็ไม่ได้เป็นเกย์ไงเขาประเด็นของมาครองคือเขาโดนบูลลี่โดยสื่อ และคนซึ่งเป็นสายเกลียดก็คือ haters นะฮะอย่างเช่นทรัมป์เนี่ยเป็น Taylor Swift hater คือคนที่จะเกลียดก็จะเกลียดมาครองก็โดนบูลลี่โดยสื่อโดยโซเชียลมีเดียโดยคนทั่วไปว่าไม่ค่อยแมนพองานนี้โดนภรรยาเกือบชกหน้าเกือบตบหน้าเนี่ยก็เลยยิ่งโดนใหญ่เมื่อคืนเลยเป็นประเด็นแบบคือฮาที่สุดในโลกเมื่อคืนเนี่ยคลิปที่แทบจะตบหน้ามาครองเนี่ยเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในโลกมันมีแต่ข่าวงี่เง่าเมื่อคืนนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นอีกข่าวหนึ่งซึ่งงี่เง่าซึ่งคนก็พยายามที่จะคิดว่าโอ้ทรัมป์จะทำอะไรกับปูตินทรัมป์ก็บอกว่าโอ้ปูตินบ้าไปแล้วฆ่าคนที่ยูเครนอีกโอ้ นั่นก็เป็นข่าวงี่เง่าอีกก็คือทรัมป์เขาสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองด้วยการเรียกปูตินว่า crazy ก็แค่นั้น แล้วเขาก็ไม่ทำอะไร เขาไม่ทำอะไรที่จะยับยั้งปูตินไงเขาก็เดินหน้านโยบายตามฟอร์มเขาเหมือนเดิม แต่เมื่อคืนนี้ก็มีข่าวมาครองนี่แหละซึ่งเป็นข่าวใหญ่ก็เลยมาครองก็เลยต้องปฏิเสธบอกว่าโอ้ ว่าผมไม่ได้ทะเลาะกับบริจิตนะตอนนี้ผมไม่มีปัญหาอะไรกับบริจิตแล้วนะฮะแล้วก็ผมก็สงสารเธอเหมือนกันนะเพราะเธออายุมากแล้วเธอก็พยายามถ้าจะมีอดีตซึ่งร้าวฉานเรื่องอะไรก็ตามผมคิดว่าก็ปล่อยผ่านไปเถอะแต่ว่าแม้กระทั่งต่อให้เธอเป็นบุคคลข้ามเพศจริงๆนะผมคิดว่ามันก็ผ่านจุดซึ่งต้องมาวิจารณ์แล้วว่าโอ้ทำไมลวงโลกแต่ที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับบริจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมเกี่ยวกับทรงผมฮะคือผมไม่ชอบผมมาผมคิดว่าใบหน้าของคนเนี่ยถ้าไว้ผมยาวลงมาแบบนี้มันสวยกว่า <laughs> ผมไม่ชอบผมมาไม่เข้าใจทรงบ๊อบทรงอะไรเนี่ยไม่เข้าใจปิดทำไมปิดทำไมคือยิ่งปิดแถวเนี้ยคนยิ่งหาเรื่องว่าปิดทำไมใบหน้าบางส่วนทำไมต้องปิดแล้วเสร็จแล้วก็มีคนถามว่าปลื้มมันเรื่องอะไรของคุณก็คุณเอาหน้ามาให้ผมดูในสื่อมันก็เรื่องของผมผมก็ชอบดูใบหน้าที่สวยๆหน่อยไงนะถ้าคุณไว้ผมยาวสวยกว่าผมก็จะบอกว่าเฮ้ยไว้ผมยาวสวยกว่าคืออย่างนี้ผมมีปัญหามากกับคนที่ชอบเวลาผมคอมเมนต์เรื่องรูปร่างหน้าตาแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่ามันเรื่องอะไรของคุณก็ผมต้องมองคนพวกนี้คนพวกนี้เป็นบุคคลสาธารณะเสนอหน้ามาให้ผมมองเองอ่ะผมก็ต้องมองไงพอผมมองแล้วทรงผมมันไม่ถูกสายตาผมผมก็ต้องบอกไงว่าคุณก็เปลี่ยนทรงผมให้มันสวยกว่านี้ไม่ได้เหรอ เกิดมายังไม่เคยเจอเลยผมรับรองเกิดมาผมไม่เคยเจอคนที่ไว้ผมทรงม้าหรือทรง บ๊อบแล้วหน้าตาดีกว่าไว้ทรงอื่นมีเหรอ Is that a thing? That's not a thing. ทรงที่ผมตัดสั้นตรงเนี้ยแล้วไว้ทรงนั้นแล้วสวยกว่าทรงอื่นคนซึ่งเป็นแบบนั้นมีเหรอไม่ว่าละสงสารคู่นี้ผมคิดว่าพอเขาทะเลาะกันแล้วสื่อจับภาพได้ผมเลยสงสารเลยเพราะว่าสื่อรอหาเรื่องอยู่ US Back Group starts Gaza Aid ตกลงมีกลุ่ม NGO ที่อเมริกาสนับสนุน ต้องเอาอาหารและยาเข้าไปช่วยเด็กๆ ตาดำๆ ซึ่งโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยรัฐบาลที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย back อยู่ ผมจะบ้าตาย ส่วนที่เกาหลีใต้นะครับฝ่ายค้านตามการสำรวจของ Gallup Poll เนี่ยลีแจสมิงเนี่ยนำถ้าเกิดมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบถัดไปนะครับ คนนี้จะมานะฮะ กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 เตรียมไปเยือนแคนาดานะครับ นี่ push back against Trump's annexation threats RT sanction no rolling out carpet for McDonald's เอาละเรากระโดดไปที่ Euronews Allies lift Ukraine's restriction ก็ขีปนาวุธระยะไกลนะฮะยูเครนจะได้ไปใช้เรียบร้อย แล้วใช้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแปลว่าขีปนาวุธระยะไกลของยูเครนเนี่ยก็จะยิงเข้าไปในรัสเซียได้นะครับ รัสเซียก็คงจะไม่พอใจกับข่าวนี้อย่างแน่นอน ดู Financial Times นะครับ Trump Media Group กลุ่มสื่อของทรัมป์จะระดมทุน 3,000 ล้านดอลลาร์ไปลงทุนในคริปโต CNN บอกว่าเกือบ 50 คนบาดเจ็บนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับ ผมคิดว่าคนไหนไปเที่ยวในยุโรปจะต้องระมัดระวังนะฮะ จริงๆ ผมคิดว่าอยู่ในเมืองไทยก็ต้องระวังเรื่องนี้ ถ้าคุณยืนอยู่ในจุด ซึ่งรถยนต์สามารถขับมาชนคุณง่าย ๆ ข้างถนน หรือเป็นการรวมตัวที่มีกิจกรรมเนี่ยต้องหามุมซึ่งระวังอยู่เสมอ ถ้าเกิดมีผู้ก่อการร้ายขับรถพุ่งเข้ามา ผมคิดว่ามันเป็นอะไรซึ่งอันตรายในทุกเมืองทั่วโลก แต่ว่าในยุโรประยะหลังเนี่ยจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นการก่อการร้ายในประเทศอังกฤษที่อังกฤษ เขายังสืบสวนสอบสวนอยู่ว่าเป็นฝ่ายไหนปฏิบัติการนะฮะ เมื่อวานผมเล่าเรื่องดอนิก้าแพทริกนะครับ ที่ผิดหวังคู่รักเดิมแอรอนโรเจอร์สนะครับแล้วตอนที่เลิกกันหลังจากคบกันประมาณ 2 ปีก็เลิกกันแบบไม่ค่อยดีนะฮะ สุดหล่อและสุดสวยนะครับสองคนนี้นะครับ คนหนึ่งเป็น NASCAR driver อีกคนเป็น quarterback Green Bay Packers นะครับ เลิกรากันแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรเมื่อวานนี้ผมเล่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือจอร์แดนฮัดสันนะฮะ ที่บิลเบลเชคโค้ชของ UNC ไปหลงเนี่ยนะโค้ชของ Patriots เมื่อก่อนไปหลงเนี่ยนะฮะผู้ชาย 73 ผู้หญิง 24 นะฮะก็คือฮากันอยู่